มันก็เฮ็ดทั้งใต้ทั้งเทิงแต่ว่าอันบ่มีรถสวน
อืม อืม
บ่มีไฟแดง
บ่มีสิบล้อ อันนี้ก็แล่นอยู่ทางใต้ จักสร้างโดนปานใดแล้วเนาะอันนี้เนาะ
เขาเขาเขาขายอาหารเลาะนี่เนาะ วันนี้เขา
ตะกี้มันเป็นคือว่ามีอั่นจุดชมวิวเนาะตะกี้เนาะ
ให้ออกเบิด เขาให้ออกเบิดนี่หว่าเขาเฮ็ดทางใหม่ตัวนี้เลย เลาะนี่หว่าเก่า
เฮาว่าเอ้ามันสิผ่านอยู่บ่เราว่า